เออ Jester Jester ไอ้วะ Jester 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 Jester
อะไรนะ
Jester ดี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 เอาด้วย
เจออะไรอ่ะเจอปีเตอร์เหรอ
Jester Jester
เปิดมาก็เจอของดีเลยอ่ะ
เอาเก็บก่อนก่อน
เอาไงดีนาย
โอเค ฮะ ฮัลโหลใครจูจูปะเนี่ย ฮะ What the fuck?
วับกู
ตอนนี้ผมรู้ทางแล้ว
วับกูเข้าไปวับกูเข้าไปวับกูเข้าไป
เดี๋ยวเราสวิตช์ไปเยอะกัน
กูเข้าไปวับกูเข้าไป
บ๊ายบาย ฮะ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว มาด้วยกันก่อน วาร์ปไปกันหมดเลยไม่เงย แล้วแล้วดูนี่ดูนี่
เสียงฟังจากเสียงน่าจะอยู่ข้างล่างปะ
น่าอยู่ข้างล่าง
ผมมีกุญแจอ้าว
เสียงไอ้มดเหรอ
เสียงกุญแจ
ฮะ
อุ้ยเชี่ย
เชียร์แล้วไง ตรงไหนวะ
วิ่งมาวิ่งมา ทางออกเฉียงอยู่นี่อยู่นี่ข้างหลังข้างหลัง มองให้อยู่มองให้อยู่วิ่งมาเลย
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว โอ้ โห
แล้วนี่กะ
นี่กะ
อันนี้กะ
อ้าวนี่ไม่ได้มาแล้วเหรอ
อ้าว
ไปไม่ได้ใช่ปะ โอ้ไม่นะนี้ เพน
นายกูโดน
เพน ฮะ โอ้โหสามตัว อันน่า ทางไปต่ออยู่ไหนวะ ฮ่าฮ่า เห็นแล้วโว้ยเห็นแล้วโว้ย เซนส์ในการเดินของพี่นะ โอ้โห เสียงอะไรอ่ะ ฮะ Help me please Help me please อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ยอยู่ในห้องสมุดโอ้โห โอ้โห อย่าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลองขายดูดิไม่รู้ว่าได้ราคาเปล่า
อันนี้หกบาทใช่ปะ
เอา
เฮ้ย โคตรแย่ ยังแย่เลย โอ้ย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 ไอ้เหี้ยฆาตกร ฆาตกร อ้า
เอากุญแจพลังงานเลยก็ได้นะ
ไม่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 
ผมว่า ตามไททัน
ได้ โอเค
หากู
คอยดูให้อยู่มันมันไม่มันไม่ทำอะไร
อ่ะ
ว่าอย่าไปโดนอย่าไปโดนใยมันนะห้ามโดนใยมันก็
ต้องกระโดด
โอ้โหต้องโดดโดดไปเลยโดดไปเลย
มองไม่เห็นอีกไม่เห็นไม่เห็นมองไม่เห็น
น่าจะทางนี้ป่ะเนี่ยตรงนี้
ชอบเสียงคีย์บอร์ดจังเลย
จริง ไอ้พวกเราแตกง่ายอย่างเงี้ย
ตอมี่เหรอเอ้ยลงเลยก็ได้แค่สตอมี่เองอย่าไปกลัว
โซเวอร์
จะทำยำมาม่าเหรอ อยากกินอ่ะ อยากกินยำมันอย่างเงี้ย เอ๊ะ เอ๊ะทำไมมันกลายเป็นหินอ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
ทำไมมันกลายเป็นหินอ่ะ
รู้อะ
คืออะไร
ได้
What the fuck
เกมกำลังจะเปลี่ยนเลย